สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS 14.5 ตัวเต็มไปเพียงสัปดาห์เดียว Apple ก็ปล่อย iOS 14.5.1 ตัวเต็ม ตามออกมาให้อัปเดตกันแล้วครับ การอัปเดตใหม่นี้ แก้ไขปัญหาที่เราไม่สามารถเปิดใช้งานคุณสมบัติใหม่ล่าสุด นั่นคือการอนุญาตให้แอปขอติดตามหรือ App Tracking Transparency ครับ เพื่อนๆ อัปเดตกันหรือยังครับ เพื่อนๆที่อัปเดตแล้วสามารถดูวิธีการใช้งานได้จากคลิปที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้ ลิงก์จะอยู่ท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปครับ อย่างไรก็ตามในการอัปเดตเป็น iOS 14.5 และ iOS 14.5.1 นั้น สูบแบตเตอรี่สุดๆเลยครับ แล้วถ้าเทียบกับ iOS 14.6 Beta แรกที่ออกมาก่อนหน้านี้ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไง จะชวนให้อัปเดตแค่ไหน เราไปทดสอบแล้วไปดูผลลัพธ์กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.6 Beta 1 บน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core กลับมาเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับสำหรับความเร็ว Multi Core ลดลงนิดเดียวครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ การอัปเดตครั้งนี้แก้ไขปัญหาเรื่องความเร็วใน iOS 14.5.1 และ iOS 14.5 ที่ตกไปเยอะเลยครับ ความเร็วดีแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปชมผลการทดสอบกันเลยครับสำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS 14.6 Beta 1 ดีขึ้นเยอะเลยครับ ประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น โดยใช้ไป 11% เหลือ 89% ในขณะที่ iOS 14.5.1 ซดไปถึง 16% เหลือ 84% และ iOS 14.5 ตัวเต็ม สูบโหดสุดๆครับ โดยสูบไปถึง 17% เหลือ 13% การอัปเดตเป็น iOS 14.6 Beta แรกบน iPhone X นี้ ความเร็วดีขึ้น ประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นด้วยครับ งานนี้คงต้องฝากความหวังไว้กับ iOS 14.6 แล้วล่ะครับ เบต้าแรกนี้ดีขึ้นทุกส่วนเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบเบต้า 2 กันต่อ ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เพื่อนๆสามารถติดตามกันได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ